พูดแล้ว แป้งโกะหลังโดนคำถามคิดยังไง ว่านไฉเป็นแฟนอาย มีเรื่องมารบกวนให้ปวดหัวอีกแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงสาวแป้งโกะ จินตนัดดา หลังมีชาวเน็ตเข้ามาถามว่า พี่แป้งคิดยังไงกับพี่ว่านกับพี่อายเป็นแฟนกัน เนื่องจากก่อนหน้านี้สาวแป้งโกะเคยคบหาดูใจกับหนุ่มว่านไฉ แต่สุดท้ายก็เลิกกัน ซึ่งต่อมาหนุ่มว่านไฉก็ได้เปิดตัวคบกับนักแสดงสาวอายกมลเนตร ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแป้งโกะ จึงทำให้เกิดดราม่ากันสักพัก ถึงแม้ว่าทั้ง 3 คนจะออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาซึ่งกันและกัน ล่าสุดสาวแป้งโกะก็ออกมาเคลียร์ชัดถึงประเด็นที่ชาวเน็ตถามว่า ขอเขียนยาวหน่อย คนถามเยอะมาก ที่คิดคือคิดว่าน่ารักดีมากค่ะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ เรากับว่านเป็นเพื่อนที่ดีมากๆมาตลอด จริงๆตอนนู้นก็เคยสัมภาษณ์ไปแล้ว มันเป็นการตกลงว่าเราเป็นเพื่อนกันดีที่สุด หลังจากนั้นก็ยังติดต่อกันปกติ ส่วนอายก็เป็นเพื่อนที่ดี น่ารักกับเราเสมอ เป็นคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจมากๆ จริงใจ ไม่มีพิษมีภัย เป็นผู้หญิงในแบบที่ใครๆก็อยากสนิทด้วย แล้วพอเพื่อนที่ดีของเราสองคนเขาคบกัน มันก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความยินดี ซึ่งรูปนี้คือว่านส่งมาให้ดูหลังขออายแต่งงานแบบสดๆร้อนๆ คือมันมีแต่ความน่ารัก มันน่าแซว มีแต่ความยินดี